สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน วันพาทุกคนมาเก็บหอยนางรมและหอยแมลงภู่ ที่นี่ทะเล Strömstad สวีเดนค่ะ เรามาตรงช่วงน้ำขึ้นนะคะ มีคนหลายคนถามวันว่าไปเก็บหอยตรงไหนอะไรยังไง คือ Strömstad มีหอยทุกที่ค่ะ อยู่ที่ว่าถ้าเรามาเก็บตอนที่น้ำขึ้น เราจะมองไม่เห็นหอยนะคะ ตอนนี้คือน้ำทะเลลงไปนิดหนึ่งค่ะ หอยมันจะอยู่ในน้ำ ถ้าเผื่อว่าน้ำขึ้นก็คือเรามองไม่เห็นอะไรเลย เพราะฉะนั้นเวลามาต้องมาให้ถูกเวลาค่ะ ส่วนตอนนี้หอยนางรมเต็มหาดเลยจ้าทุกคน มาเจอหอยแครงตัวหนึ่งนะคะ ตายหรือเปล่าไม่รู้ หอยแครงมันต้องขูดเอาทุกคน น้ำมันจะขึ้นและลงเร็วมากเลยค่ะ วันก็เลยต้องเปลี่ยนสาขากับพี่ต้อนะคะ ให้พี่ต้อตักกุ้งคนเดียวค่ะทุกคน ไปดูคลิปตักกุ้งที่ต้อหลาพาเพลินสวีเดน เดี๋ยววันพาข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ ส่วนเรามาเก็บหอย เพราะว่าวันอยากได้หอยค่ะ เนี่ยใต้ท่อจะเต็มมากเลยนะคะนี่ดูสุสานหอยแมลงภู่ทุกคน เป็นโกดัง แต่เราไม่เก็บตรงนี้นะคะอุ้ยกุ้งเต็มจริงๆพี่ต้อ แล้วก็ตรงนี้น่ะส่วนใหญ่มันจะมีแต่หอยนางรมค่ะ หอยแมลงภู่เราต้องไปเก็บอีกที่หนึ่ง แต่ถ้ามีเราก็จะเก็บไปพร้อมเลย ถ้าเราไม่ลงไปใต้ท่อนะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะไม่ค่อยมี แต่ตัวใหญ่มาก วันก็จะเอาไปแค่หนึ่งถังนะคะ ทุกคนจ๋า เก็บไปแค่พอกิน เพราะว่า เราอยู่คนเดียว แล้วก็ ไม่มีคนช่วยเราแกะด้วยค่ะ <laughs> เราเก็บไปเท่าที่เราทำได้นะคะ ถึงแม้เราจะนานๆมาทีก็ตามทุกคน แต่เราต้องรู้ว่า เราไม่มีเวลาแกะค่ะ แล้วถ้า หอยหอยแมลงภู่เอาไปเยอะได้ แต่ถ้าหอยนางรมเนี่ย ต้องเลือกค่ะ เอ่อเลือกไซส์เลือก ที่แกะง่ายๆดูค่ะ เต็มเลย ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเล็กนะคะ ตัวใหญ่จะจะลงไปอยู่ใต้ น้ำลึกหมดค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวเล็กแต่เป็นไซส์พอกินของเราเลยทุกคน แกะง่าย เลือกตัวที่มันอุมๆอะค่ะ นี่ ตัวคู่แฝดนี่จะแกะยากมาก เก็บไปก่อนนะ เดี๋ยววันค่อยไปแงะดินออกค่ะ เก็บมือเดียวจะลำบากนิดนึง เนี่ย อันนี้มันเป็นหอยแมลงภู่ ไซส์ใหญ่นะคะทุกคน จริงๆแล้วตัวเล็กอะฝรั่งเขาจะไม่ให้เราเก็บเลยค่ะ มันไม่ได้อยู่ในไซส์ที่กิน ควรกินอะไรประมาณนั้นนะคะ ถ้าตัวใหญ่มันจะเกาะกัน เกาะอยู่บน บนหิน เราได้มาพอประมาณแล้วนะคะ อุ้ย สนใจหอยแครงมาก ดูก่อนนะ ลุ้นก่อนนะ ส่วนใหญ่จะเป็นเปลือกมันหรือเปล่า หรือว่ามันรอดเก็บไปก่อนเนาะ ถ้าเราเดินขึ้นไปสูงหน่อยมันจะมีหอยนางรมเยอะ อันนี้ตายละ ลองเก็บตัวใหญ่ๆ นี่ค่ะ ตัวใหญ่คือใหญ่มาก โอ้ย มันจะอยู่เกาะกันเป็นเป็นกลุ่มค่ะ เก็บขึ้นไปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยไปนั่งแงะเอา เอาหินออกค่ะ ตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ หอยแมงภู่ นี่เรามาเจอแล้วดงหอยแมงภู่ค่ะทุกคน เราอยากได้หอยแมงภู่มากกว่า เพราะว่ามันเก็บไม่ยาก มันแกะ มันแกะไม่ยากค่ะ เราลวกแล้วเราก็แกะเลย หอยแมงภู่สวีเดน ตัวใหญ่บักคักเลย เต็มหนึ่งถังแล้วค่ะทุกคน เก็บหอยที่ทะเลสวีเดนนะคะ เอาให้เต็มๆก่อนแล้วเดี๋ยวไปเทใส่ถุงค่ะ ถังเล็กๆนะคะทุกคนจ้า รอบนี้มีทั้งหอยนางรมและหอยแมลงภู่ค่ะ กำลังเดินหาหอยแมลงภู่ไซส์ที่มัน ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ตรงนี้เต็มเลยทุกคนจ๋าเนี่ยไซส์นี้ค่ะ ไซส์หนึ่งฝ่ามือ เต็มเลย นี่ก็ใหญ่บ้าง ใหญ่ไปบ้างนะคะ อันนี้คือ ใหญ่มาก โอ้ยอันนี้เกาะอยู่บนหินแล้ว ส่วนใหญ่มันจะมีแต่ตัวเล็กๆค่ะเนี่ยเล็กเกินนะคะ เริ่มเก็บหอย อันนี้มีทั้งหอยแมงภู่และหอยนางรม หอยแมงภู่ หอยตัวเล็กๆนะมันจะพัดขึ้นฝั่งได้นะคะ ถ้าหอยตัวใหญ่ๆเราต้องลงไป ในน้ำค่ะ เขาจะไม่พัดขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ตัวนี้ตัวนี้คือกำลังใส่พอกินค่ะทุกคน น้ำขึ้นเร็วจริงๆค่ะทุกคน วันก็ให้ดูใกล้บ้างไกลบ้างนะคะ เราต้องรีบเก็บก่อนค่ะ ถ้าน้ำขึ้นเราก็เปียกค่ะทุกคน นี่หอยนางรม เก็บไปแบบนี้ก่อนนะ <laughs> พี่ต่อจะปวดหัวกับหอยวันไหมพี่ต่อ <laughs> คือเก็บไปทั้งขยะเลยทุกคนได้ คือโอ้ยดูดิ ถือกล้องด้วยนะ เรียกว่านักเก็บหอยมือเดียว เนี่ยนะคะ เขาจะชอบเกาะกันแบบนี้ค่ะ เป็นพวงเลยทุกคน มันอยู่ไกลก็จริงนะคะ ขับรถมา สองสาม ชั่วโมงน่ะ สามีพี่ต้อเป็นคนขับรถให้นะคะ ส่วนสามีวันน่ะ พามาปีแรกปีเดียวแล้วก็ไม่พามาอีกเลย พอวันรู้จักพี่ต้อนี่ไม่พาภรรยามาอีกเลย เพราะว่าแกก็เหนื่อยค่ะทุกคน ขับรถไกล ถ้าเป็นครอบครัววันสามีภรรยามาเนี่ยนะคะ ก็คือหมดเวลาทั้งวัน สามีวันเขาจะขับรถช้านิดนึงค่ะ แล้วก็ แวะตลอดทาง โอ้ยสวยมากทุกคน มองเห็นอยู่ไกลๆ เก็บไปก่อนเนาะ เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน เดี๋ยวเราไปแยกนะคะ แยกหอยแมงภู่ออกจากหิน นี่ค่ะ โอ้ยทุกคนเยอะมาก เต็มแล้วนะคะ หินนะคะ ไม่ใช่หอยนะ ร่วงร่วง เอาใหม่ เอาใหม่ ตรงนี้เยอะมากเยอะมาก จะได้กี่ตัว เพราะเราเก็บเขานิดนึงน้ำขุ่น น้ำขุ่นแล้วจะมองไม่เห็นหอยแล้วนะคะ เก็บไปก่อน ไปแยกข้างบน อืม ตรงนี้เยอะมากค่ะ ตรงนี้หอยแมงภู่เยอะ ดูหอยแมงภู่ ตัวใหญ่มาก ตักน้ำเข้าไปในถังแล้วด้วยนะคะ หนักหนัก หอยนางรมตัวสวยๆเราก็เอาค่ะ เนี่ยค่ะ เต็มแล้วค่ะทุกคน ขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอ้ ล้น มันมาเทไว้ก่อนนะ เดี๋ยวลงไปเก็บอีกรอบหนึ่งค่ะ